หนุ่มเย่เย่
จีบสองทีแล้วไปแอคหน้ามึงอะไรประมาณนะฮะ อันตราย เจอมึงยังเป็นตอนเตะ มึงจำไว้กูตอนเตะยา อยากหยิบไม้พูเลยฟาดหน้ามึง
7 เดือนแล้วเวล
นั่งจุกคนเดียวพอแล้วมั้ง เป็นตู้ไม่ใช่ตู้บิวครับเป็นตู้โมเดลครับ
ตีกันครับอย่าตีกันครับ
อย่าตีอย่าตีกันนะ เอ้าไอ้เหี้ยพี่เก
ของเก็บของเก็บของเก็บของ
ได้หนึ่งได้หนึ่ง ดีจีพี่ดีจีดีจีไอ้เฮียนั่นแหละไอ้เฮียหัวขาวแหละฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย
ครับครับ
ยืนมากเหรอ
ช่วยพี่เกหน่อยช่วยพี่เกหน่อย
เลขอะไรครับผมให้ยา
ไม่เป็นไรกูแทงคืนไปแล้วจบกัน
ครับครับ
แผลต้องแลกด้วยแผล
ไอ้จุกตาย
ไอ้มีดบาดกูเฉยเลยอ่ะ
โทษทีพี่โทษทีพี่สอนผมมา
ผมช่วยให้ผมช่วยให้ พี่สมหล่น
เขาแทงกันแทบตายที่จุกจะตายควายจริง
กล่องซ่อมมีค่าเก็บก่อน
ฆ่าเลยฆ่าเลยมันฆ่าหนูลุงฆ่ามันเลย
ไม่เป็นไร
เอ้ยผมช่วยแล้ว
กูแทงมันไปแล้ว2 แผลไงถือว่าหายกัน
กูคืนมาเลยมึงอีโมกูเมื่อกี้
อีโมอะไรแทงเฉย
อีโมเมื่อกี้
โมอ่ะไม่โมไหน
ภาพไม่ตรงนี่ไงเล่นภาพไม่ตรงแล้วก็บอกว่า
แทงตายอ่ะ
มาด้วยนะมันมาแล้วอะดูดิ
ใคร
เฮ้ยดีจีมึงโชว์หน่อยดิมึงโชว์ของมึงหน่อยดิเฮียลูกพี่มึงกระจอกชิบหายเลยสัตว์
ของมันเยอะแต่ปล้นไม่ได้
มีเปย์ป่ะมีเปย์ป่ะ
ตัวหลุดไงห่อเด พี่บ้องสั่งไฟพี่มี่สั่งห่อเอาเด
สม
<laughs>
นี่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  สวัสดีค่ะลุงเอฟ
เรื่องมาได้ไงอะ
เอ้า มาเฉย
มาว่ามาว่ามาว่าเอาแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งครับผม คนเดียวโชว์ไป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 ซิกซิกเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อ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 ย
ไม่ได้ว
เฮ้ยเฮ้ยอีกดอกเดียวเฮ้ยตายสามไม่ตายด้วยตายหนึ่ง โชว์ไปโชว์ไปโชว์ไป เฮ้ยมาโคมาเฮียมาโคมาเฮียมาโคมา
ไอดอลผมเลย
เฮีย เฮีย มาโคมาเฮ้ยเฮียตายหนึ่งเฮียเฮียเฮีย เฮียมาโคเอาใหญ่ว่ะหลบโชว์ไปหนึ่งทีเอาดิสัตว์วุลมด้วย
ก็บอกเฮียแล้วเขาตีกันอยู่เนี่ย
โชว์ไปเฮีย
ตีอยู่เนาะใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทัก
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะซิกซิกมาเยอะว่ะซิกซิกมาเยอะว่ะ
ตีหัวมึง
ไอ้เฮียแล้วมันถือไม้เฮียอะไรวะ
มาอีโมโชยมา อีโมโชยดิ
พี่เดือดจัดเลย
โคตรดีอะไร
เวลาดิเวลาดิควายกูไม่จับดึงมึงหรอก
เราเป็นควายใส่โดเรมอนอยู่เลยเฮีย
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าดิ้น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 
ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อยเร็วเร็วหมดแล้วยุคดีจีของเมือง
หอบไปหอบไปเลยบ้าง
เคย
ห่อเลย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 
กูโดดทำไมวะไอ้เชี่ย
ไปกูตายดิ
ไม่ไงส้มแต่ศพสองศพแล้วขอบก่อนสัตว์เอ้ย
ไอ้เชี่ยมึงโดดทำไมวะไอ้เชี่ย
ไปห่อไปน้ำพุห่อมาตัวนึง
แทงรถกูผมตาย
ชิบหายเยอะ
เฮ้ยเร็วเร็วไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮียแก๊งตัวฟรีอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่ไม่เข้ากระจอกเลย
ไอ้รู้ไอ้รู้ไอ้รู้ตัวอุ้มเร็วเร็ว
ไม่รถผม
ไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้น
ผมหายรถ
ไปห่อยตัวไปห่อยตัวหน่อยไปห่อยตัวหน่อยไปห่อยตัว ตัวห่อแบบตัวห่อแบบ ห่ออยู่ตัวห่อ
ขออนุญาตเลยครับพี่เดี๋ยวรุ่น
เพื่อนด้วย
เดี๋ยวช่วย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 
บาดีจีเยี่ยบาดีจี
ดีจี หมดแล้วดีจีอ่ะ คนมันยังมาไม่ครบเลยซิกซิกมันมาครบตลอด
9 เดือนแล้วงง
หมดจุกมังกรอ่ะซาตานขึ้นมาแทนนะครับ ธรรมดาซาตานอ่ะนะ เฮียเจอกันเราน่าจะตึงมืออยู่อันเนี้ยดีไอเฮียซิกซิกเนี่ยอยากเล่นชิบหาย จะโดนเรียกขี้อะไรบ้างวะดีจีอ่ะทุกแก๊งเลยป่ะน่ะ
ลุงครับ
เจไดคุยด้วยหน่อย
ลุงว่างอยู่ไหมครับ
ว่าง
ลุงถ้าคันเนี้ยผมยังไม่เอาแล้วผมไปรอเดือนหน้าได้ไหมครับ
ได้
ไม่เข้ากระจอกเลยนะฮะไอ้โจ๊ก
แล้วแก๊งเราจะมีใครเอาคันนี้แทนผมไหมลุง
ก็เดี๋ยวหาคนที่เหมาะสมไง
โอเคได้ครับลุงผมขอโทษทีนะครับลุงแต่ว่าผมยังไม่ค่อยถูกใจกับคันนี้เท่าไหร่จริง
เอามาเลย
ได้ครับลุง
3S
ลุงเลขอะไรนะฮะ
3S 3S
ไอ้จุ๊
พี่โนไงน่าจะ
ขอบคุณครับลุง
พี่โนอยากได้อยู่
ว่าอะไรไม่เอา
นั่นแหละนะ
เนิร์
ว่ากันเดินหน้า
ออนพีอ่ะออนพีอ่ะออนพีได้ไหมออนพีได้ไหม
ก็ส่งเงินเพิ่มไป
ได้นะจัดไป
มึงเห็นปะเราเวลามันประมูลกันอ่ะมึงได้อยู่ปะ
ไม่อยู่วันนั้นผมเล่นคอนเสิร์ตไง
ในคลังครับในคลังในคลัง
เออใช่มัน
ไม่ที่กูได้มาถูกกูเล่นจิตวิทยากับมันไงคือทำท่าแบบว่ารถกากๆอ่ะแต่แบบไม่เอาอ่ะแล้วประมูลสู้ไปอะไรประมาณเนี้ย
แต่แลมโบเรากำไรแบบกำไรเท่าตัวเลยใช่ไหม
มึงรู้ว่าที่มึงพลาดก็คือเรื่องแลมโบเนี่ยแหละ
ใช่คือวันนั้นนะผมมารอแบบมารอลุงอ่ะตอนตั้งแต่เย็นเว้ยแล้วทีนี้ ถึง
ใช่ถ้ามึงอยู่อ่ะ
แล้วผมหลับเว้ย
ถ้ามึงอยู่อ่ะมึงก็ได้ไปแล้วแต่มึงไม่อยู่ไง
เสียดายผมเสียดายเหมือนกันผมแบบน็อกวันนั้นน็อกแบบน็อกเลยตื่นดี
แล้วเราเป็นหนี้ด้วยไง
ใช่
ใช่เอ้ยอันนั้นเข้าใจนะ
แต่ถ้ามึงกูบอกให้แลมโบโคตรโหดโคตรดี กูพูดให้มึงเสียดายไปงั้นละ
ใช่ครับ
เดือนหน้าแต่เดือนหน้ามีอีก แลมโบแม็กก็เลนอะไรพวกนี้เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมาแน่
แต่แลมไอเบิร์ดอ่ะมันมีต้อง3คันมันดีจริงไม่รู้มันจะใช้ยังไงอ่ะกูก็ไม่รู้มันเหมือนกันเลย มึงก็ลองคุยกับมันดูจะได้
นี่ไม่ได้ชี้โพงนะไม่ได้ชี้อะไรเลย
แต่ว่ามันมี3คันน่ะ
ไม่ได้ชี้นะ
ผมอยากให้นาเก็บด้วยอยากให้นาเก็บ
ไม่จะเก็บไอ้เหี้ยรถที่ไม่ได้ใช้จะเก็บไว้ทำไมฝุ่นเกาะใช่ไหมล่ะ
จริง คนเรามันก็มีแบบขับได้แค่คันเดียวต่อ
มึงก็ยืมมันตอนเวลาแบบตีกันดิแบบตีกันเดี๋ยวผมยืมได้ไหมนะอะไรประมาณเนี้ยลองดู
ใช่ให้ยืมได้อยู่แล้ว
ถ้าแบบว่ามี story ผมยืมรถนาใช้ก่อน
ให้ยืมใช้ได้หมด แต่มึงต้องสัญญากูว่ามึงจะต้องพัฒนาเรื่องของการขับรถด้วย
แน่นอนครับนะ
อย่าลืมว่าถ้ารถหลุดอ่ะถ้ารถหลุดอ่ะถ้ารถหลุดไอ้เบิร์ด
รถหลุดรอบละแสน
เฮ้ยน้อยไป
500,000 มึงต้องฝึกลงรถทุกครั้งต้องล็อกหล่นรถต้องล็อกตั้งไว้ที่คีย์ลัด
ครับนะ
สวัสดีครับลุง
มึงเคยเห็นรถลุงรถหลุดปะล่ะนานๆทีเลยอ่ะ
ไม่มีเลย34กูไม่เคยหลุดเลย
อ๋อโอเค
แต่ขับมา34ไม่เคยหลุดสักครั้งเลยเว้ย
แหละอันนี้ที่จะบอก ไหนๆก็ไหนๆละ ลุง
สวัสดีครับพี่
คุยด้วยหน่อยดิ
รักนะครับ love love
กูธุระเยอะเนาะกูกับมึงเนี่ยว่า คุยตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยครับเกาะอยู่
อันนี้นี่เลยไอ อันนี้แบบพูดแบบเพราะว่าเห็นแบบเผื่อแบบว่าน้องๆมันคิดมากไง ก็คือ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้ามันมีแบบพวกรถแม็กลาเรนมาอีกอย่างเงี้ย คือกูจะส่งเงินแก๊งปกติ แต่ว่ากูจะเก็บเงินแยกเองไว้เพื่อประมูลอย่างเงี้ย มึงว่าไง
ยังไงอ่ะ
ก็คือสมมติกูมี50 ล้าน กูให้มึง4กูให้มึง2 ล้านปกติแต่กูเก็บไว้48 ล้านเพื่อรอประมูลแม็กลาเรน
ไม่มันจะแม็กลาเรนมาเดี๋ยวกูก็ประมูลให้มึงอยู่แล้วไง
ไม่แต่ทีนี้มันก็จะกลายเป็นเอาอีกแล้วกูมีอีกแล้วกูเอาอีกแล้ว
ไม่ใครพูดอ่ะใครอ่ะ
ก็กูหมายถึงว่าเผื่อเด็กน้องๆในแก๊งมันไม่โอเคไง
ไม่มีใครพูด
นะไม่มี
แต่หัวไหล่พูดหรือเปล่าไอ้ควาย
เอาออกเลยเหรอ
จริงๆไม่มี
ออกเลยเหรอ
พูดเอาออกเลย
เช้าคุยกับไอ้โมโหมาไงไอ้โมโหมันพูดเนี่ย
พูดว่า
เหมือนประมาณแบบกูว่าแบบกูบอกว่านี่รถกู กูก็ใช้หลายคันมันก็บอกโหนะ3 คันเลยเหรอกูบอกว่าเออแต่กูก็คงแบบให้น้องๆใช้แหละแล้วโมโหมันก็พูดแบบ เหมือนแบบน้าเอาไปลุงเขาคงไม่ว่าหรอกน้าให้ขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ยกูก็คิดกูแต่กูคิดไปอีกเวนึงไงไอ้เหี้ยกูกลัวน้องๆมันแบบ
ไม่มีใคร
ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใครคิดไอ้จุกคิดเหรอไอ้จุกมึงเปล่า
ไม่กูคิดแทน
เตรียมบอกเลยมึงเตรียมขนของ
พี่จุกสวัสดีครับ
อันนี้คือกูคิดแทนนะกูคิดแทนนะ
ไม่มี
คิดครับผมคิดครับนะ
คนอย่างมึงคิดกูก็ไม่ให้ค่ามึงเลยจุก
เงินแดงในครั้งเนี่ยสักหมื่นได้ไหม แลกกับเงินเขียวผมเนี่ย
ไอ้จุกมันไม่เคยเห็นของในคลังกูเลยแต่ว่ามันบอกว่ามันดูดวงมา
ผมเป็นหมอดู
ถูกทุกอย่างเลยอะ
ผมเป็นหมอดู
ว่ามีเท่าไหร่มีอะไร
มันเดาได้ทุกอย่าง
ตาไฟเหี้ย
ผมเป็นหมอดูผมรู้จักเลขโทรศัพท์เขาผมก็รู้แล้วว่าเขามีของเท่าไหร่ยังไง
ต่อแล้วครับ
นะตะลึงไงตะลึงในการเป็นหมอดูผมไง
มึงไม่มีเกาะเลยหรือไง
มี
ไปเรียกทุกคนมารวมคนมาได้สมเนี่ยแจกจ่ายของไป
ผมแค่
มึงมีกี่ตัว
ผมมี30
เบลใช่ไหมพี่
เออให้มัน
30 ตัว
ทำอะไรไป
แต่ผมให้มันไปหาเงินจัดการเรื่องของตัวเองกันหมดแล้วพี่มันน่าจะพร้อมแล้วแหละ
ไม่ใช่30 ตัวคือน้อยไงไอ้เหี้ยไปอยู่แป๊บเดียวมีเป็น100 ตัวมึงทำเหี้ยอะไรไว้จุ
โอ้โหงานไม่ทำมาดิ งานทำที่ไหนวันๆเข้ามา
ตอนไปเรื่อยไม่พูดตอนขอของพูดเอาพูดเอา
ไม่มึงส่งอะไรมึงส่งอะไร
ผมส่งไปแล้วครับวันนี้
งี้ดีกว่าจุกกูจะยกตัวอย่างให้มึงส่งกับคนให้ของมึงอะอะไรเยอะกว่ากันกับเงิน500,000มึงอะ
ที่ส่งให้ผมเยอะกว่าแต่ผมส่งไปแล้วเงิน
ส่งมึงส่งแต่ส่งให้มึงเยอะกว่าสุดท้ายเหมือนมึงไม่ได้ส่งอ่ะ
ลบอีกต่างหาก
มึงลองเทียบคนที่ส่งเยอะๆ
รวยเลยพี่
มึงไม่ได้ทำอะไรอ่ะมึงคิดว่าคนอื่นเขาจะมองมึงยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมึงสนิทกับไอ้แจ็คให้มึงสนิทกับลุงให้มึงสนิทกับพี่สมไว้ไอ้เหี้ยจุ๋ยคงไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
มองเป็นโดนัทไม่ได้มองเป็นห่วงนะไอ้เหี้ยมองโบ
กับกายกันไอเดมอนเนี่ยฟาร์มทั้งวันก็ไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้
ไอ้จุกนี้จริงนะ คือคนอื่นอ่ะบางคนไม่ส่งอ่ะแต่แบบมันก็มีอะไรให้เห็นอ่ะ
ใช่ แต่มึงไม่มึงมัวแต่ยืนทำทรงอ่ะ
เอ้าพี่สมพูดหน่อยพี่ว่าทุกเดือนผมส่งไหมพี่
อ่ะมึงส่งแต่ของที่สมให้มึงมันเยอะกว่าที่มึงส่งไงดิ
อันนั้นก็จริงครับแต่ว่าผมส่งไงแต่เรื่องผมส่งไงแต่เขาหาว่าผมไม่ส่งกัน
คือเมื่อก่อนนี่มึงไม่ใช่คนแบบนี้ไงจุก
ผมไม่เอาไอ้การสนิทกันแล้วแบบไม่ส่งอ่ะผมส่งตลอดอ่ะ
มีมึงจะไปขอเงินไอ้เหี้ยเซิร์กกูเลยกูจำได้เอาดิพูด อ่ะมึงพูด
จริงจริง
ขอเงินไอ้เหี้ยเซิร์กส่งอ่ะ ขอเงินไอ้เหี้ยแจ็คส่งอ่ะ อ่ะมึงพูดเดี๋ยวมึงเอาความไม่สนิทกับใคร ไม่แต่ก่อนตอนนี้จุกกูพูดถึงตอนนี้
ไม่ตอนนี้ผมไม่ค่อยขอเพื่อนแล้ว
ตอนนี้ไม่ใช่เดือนที่แล้วมึงยังขออยู่เลยมึงพูดว่าตอนนี้คือเดือนนี้เหรอไอ้สัตว์
เดือนที่แล้วเหรอครับ
เดือนที่แล้วมึงขอกูจำได้
ตามนั้นก็ได้ครับผมก็จำไม่ได้
มึงจะจำได้ยังไงมึงไม่ได้ส่งมึงจะจำได้ยังไง
ก็แต่เดือนที่แล้วผมยอมรับว่าผมไม่ได้ส่งเดือนที่แล้ว เดือนที่ไอ้เนี่ยที่ประมูลเนี่ย เดือนที่ไม่มีไอ้อะไรวะ ที่เราโดนเพิ่งโดน7 บาทมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ส่งผมหาตังค์ไม่ได้ตอนนั้นอะ
หาตังค์ไม่ได้พอไม่ทำอะไรเลยไงมันก็คนจะหาได้มั้ง
ด้วยค่ะคิดถึงแจ็คกี้
ผมหาได้ครับแต่ผมหาได้น้อยครับผมหาได้7-8 แสนเองตอนนั้นอะ
อ่ะตอนนั้นมึงหาจากไหนอ่ะ
ผมมารับ
เออ
วนงานวนครับงานวนเลเบลครับ
อ๋อ มึงไม่ทำอ่ะ
ผมไม่อยากทำมาเด็เขาบอกว่าเขาประชาชนเขาประท้วงผมมาเด็ไม่อยากให้ผมทำ
มึงก็ไม่มีเงินส่งแกงไง
เขามาโดนด่ากับมึงไหมล่ะประชาชนประชาชื่นมึงอ่ะเขามาโดนด่ากับมึงไหมล่ะก็มีแต่จุกคนเดียวอ่ะ
อะไรหมายถึงอะไร
คนเดียวที่รับจบ
ประชาชนเขาประท้วงไม่ให้ผมทำครับ
มันบอกวิธีหาเงินมันคือมันปล้น
ไม่ได้ปล้นครับวนเลเบลครับ
ไม่อย่างไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คเข้ามาดูเหมือนไม่ทำอะไรนะเพราะว่าคนอื่นไม่เห็นมันตอนมัน stream ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็หา content แต่ว่าหลัง stream ไปมันก็ไปฟาร์มหาเงินนะ แล้วมึงอะทำอะไร
เอางั้นมันเอาตัวรอดได้
ใช่แล้วมึงทำอะไรจบ
ผมก็หาเงินเหมือนกันครับ
คุณเจ
นึกว่าจะตอบคำทรง
แต่ผมหาได้ไม่เท่าไอ้แจ็คไง
มึงก็รู้ว่าแจ็คมันก็หาเงินส่งได้ตลอดมันก็มีวิธีของมันอะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมแจกเสื้อนะครับผมแจกเสื้อแซนดี้ธนาคารสักประมาณ5คนแล้วกัน
ดีครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เสื้อมาแล้ว30ตัวนะครับอยู่ที่ผม30ตัวว่าจะไม่ขาย นะครับก็คือผมสั่งเพิ่มมาแจกให้คนในแก๊งผมนี่แหละเพราะว่ารอบนั้นทำมาประมาณ ตอนนั้นน่ามัน600หรือ500ตัวนี่แหละก็คือขายหมดเลย แต่อันนี้ผมเอามา30ตัวแล้วก็แจกคนในแก๊งแล้วก็แจก subscribe อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแจก sub สัก5ตัวแล้วก็เลือกไซส์ได้เลยนะเลือกไซส์ได้เลยครับไซส์มีทุกไซส์ที่สั่งมา แต่บางไซส์จะน้อยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่สั่งมานะครับ
เออแล้วเฟอร์มันทำยังไงก็อั้นว่ะ ส่งเรื่องของเงินคืน
อะไรนะ
เฟอร์อะทำยังไงก็อั้น
เก็บไว้
เมื่อก่อนก็อั้นทำมาใหม่ก็อั้น remap ก็อั้น
ใช่สุดท้ายอั้น ตอนนี้เสื้อที่สั่งมานะครับมีXS2 S3 M10 L10 XL5 XXL5 เดี๋ยวจะมาแจกนะครับ
มาเดอร์กินเข่า
ตอนนี้เสื้อราคาขึ้นไปยังอ่ะ 2,000 ประมาณ 2,000 ป่ะ แจกครับแจกแล้วไม่ขายแล้วแจกอย่างเดียวครับไม่ขาย แล้วก็แต่มาแจกให้ เฮ้ยใครไม่ได้เสื้อใน JK บอกกูด้วยนะเดี๋ยวกูจะส่งไปให้
เสื้อตัวไหน
ไอ้เสื้อ
สีขาวนะ
ไม่ใช่เสื้อกูไงไม่ใช่เสื้อลุงแม็ก
เสื้อลุงแม็กเสื้อลุงแม็ก
เอาไปให้สั่งมาเพิ่มละ30ตัวเนี่ยได้ของละ
ของกู2ตัวนะที่บอกไป
รู้แล้วรู้แล้วเอาไปให้ก็ไปให้วันนั้นพอดีไง
โอเค
แล้วพลอยใส่อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ใส่
ไอ้กูถามว่าใส่เบอร์อะไร
S แต่ถ้าใส่ก็ S อ่ะ
S เหรอ
ใช่
แลกเลือดแลกหนอง
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน